ข้อนี้ดูหน้าหลังช่องว่างก่อนนะคะ เราเจอ โอ้ although เป็นอะไร เออ ใครๆก็รู้เป็น conjunction ถูกไหมอ่ะ conjunction แต่ข้อนี้แน่ ๆ เลยต้องถามหา conjunction ก็คือเป็น clause แบบที่ 1 นะคะ ทีนี้ดูหลังช่องว่างก่อนเจอคำว่า have been continuing เป็น verb เออ เราท่องกันมาว่า although จะต้องตามด้วย subject บวก verb ถูกไหม แล้วเขามี verb มาให้แสดงว่าสิ่งที่หายไปจะมีแค่ subject เท่านั้น ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย อันไหนที่มันเกินทุกคนคะตัดออกก่อนเลย ถ้าให้ตัดออกก่อนก็คือ นี่ไง when เป็น conjunction ซ้ำกัน ในเมื่อเป็น when แล้วก็ต้องตัด that ด้วย เพราะว่าเป็น conjunction ซ้ำกันกับ although เหมือนกัน ทีนี้นะคะ ทุกคนคะมาดูซิ เหลือข้อ A กับข้อ D dog หลายคนก็คือแบบโอ้ยครูตัดข้อ D dog ด้วยเหอะ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูดีๆนะ have have เป็น verb เอกหรือ verb พหูพจน์คะ verb พหูพจน์ เพราะฉะนั้นแสดงว่าในเมื่อ verb ไม่มี s คำนามจะต้องเติม s ดังนั้นตอบข้อ D dog ตัวเนี้ยจะเป็นนามพหูพจน์ ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นนามเอกพจน์ อย่ามาตกม้าตายตรงนี้นะคะ ทุกคนคะเนาะ ดังนั้นนะคะ นามพหูพจน์ก็ต้องใช้ verb พหูพจน์ นามเอกพจน์ก็ต้องใช้ verb เอกพจน์นั่นเอง โอเคนะ